ครับ ในก๋านเฮียนภาษาล้านนานั้นนะครับ ก็บ่ใจ้ยากอะหยังนะครับ ตั้งแต่เริ่มกะ ขะ กะ งะ จ๋นเฮียนไม้มาผสมกั๋นก็เป๋นอันออกเขียนได้นะครับ มันบ่ยากนะครับ มันจะมายากต๋อนปริวรรตภาษานี่นะครับ เนื่องด้วยเฮาเอาภาษาไทยเอามาผสมผสานเขียนเป๋นภาษาปริวรรตนี่นะครับ มันยากต๋อนนี้นะครับ มันยากเพราะเหตุใดครับ เพราะว่าระบบก๋านผันเสียงระหว่างภาษาล้านนากับภาษาไทยนั้นมันคนละระบบกั๋นนะครับ มันเลยเสียงมันบ่ไปบ่ตรงบ่ตัดกั๋นตี้เสียงโทพิเศษนะครับ มาเสียงโทปกติ หันก่อฮะ ถ้าเป๋นบางเสียงตี้โดนไม้โทไป อย่างภาษาไทยเปิ้นออกเสียงโทปกติก็อย่างผ้าเนี่ยนะครับ ผ้า ผ้า หันก่อ เปิ้นออกว่าผ้า ในภาษาล้านนาออกว่าผ้า หันก่อ มันผิดกั๋นตรงนี้นะ ผิดกั๋นตรงนิดเดียวนะครับ ไอ้เสียงอื่นๆ ถ้าโดนไม้โทนี่ก็บ่จ๋ำเป๋นจะต้องไปดัดแป๋งเปิ้นนะครับ อย่างเช่นตั๋วนี้นะ หันก่อ เอา เริ่มเลยนะครับ ฮ้อนนะครับ ฮ้อน ฮ้อนนะครับ ได้ยินเสียงฮ้อนนะ ต้องฮอนกฮูกเขียนนะครับ ฮ้อนนะครับ อันนี้ก็ฮ้อนอยู่แล้วนะครับ หันก่อ เป๋นเสียงตรีครับ ฮ้อน ร้อน อันนี้มันเต้ากั๋นนะครับ ฮ้อน ร้อนกับฮ้อนเนี่ย หันก่อฮะ อันนี้เต้ากั๋น ก็บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาจุดประดับไว้นะครับ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องไปดัดแป๋งหยังเปิ้นนะครับ บ่ต้องจ๋ำเป๋นดัดแป๋งหยังเปิ้นนะครับ เพราะว่าเฮาจะดัดแป๋งตั๋วเสียงโทพิเศษนี่ตั๋วเดียวนะครับ ป้าเนี่ยครับ เข้าเนี่ยครับ ฮ้อน ยัง ยังนะครับ ทีนี้แหละครับ ถ้าเฮาเขียนอย่างไทยแล้วครับ อันนี้บางคนไทยก็อ่านว่ายังนะครับ แต่มันจะไปสับสนกั๋นตรงกำนี้แหละครับ กำนี้ กำนี้ ตั๋วญะนะครับ อันนี้ตั๋วญะนะครับ หันก่อ เขียนเมื่อปริวรรตออกมาแล้ว มันก็จะได้เอี้ยครับ เอาตั๋วยอยักษ์นี้ไปแทนตั๋วญะนะครับ ตั๋วนี้ก็จะอ่านว่ายัง ยังนะครับ ยอนะครับ ยัง หันก่อฮะ และตั๋วนี้แหละครับ ตั๋วนี้มันยังนะครับ ยัง มันจะหื้อจะเขียนอย่างใดล่ะครับ จะหื้อเขียนอย่างอี้มันก็เป๋นยังนะครับ มันก็จะต้องใจ๊ตั๋ว อย ของเปิ้นนะครับ อย่างอี้นะครับ หันก่อครับ หันก่อ อย เปิ้นนะครับ อย นะครับ เปิ้นมี อย อยู่แล้วนะครับ เดิมมันเป๋นตั๋วยะนะครับ หันก่อ ก็ต้องอ่านว่ายังนะครับ อย่างอี้นะ อันนี้ยัง หันก่อ หันก่อครับ โปรดเข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ ชุดยอยักษ์นะครับ เอาอย่างนะครับ อย่างครับ อย่างอี้ อี้เสียงโทพิเศษนะครับ อี้นะครับ อี้ เห็นไหม เจอแล้ว อี้นะครับ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่า อี้ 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 เสียงโทปกตินะครับ หันก่อ จะหื้อมันเป๋นอี้ ตวยบนปู๊นมันมีตางแล้วครับ มันเขียนบ่ได้แล้วครับ ใผๆ ก็เขียนบ่ได้นะครับ เสียงโทพิเศษนี่นะครับ ยกเว้นดัดแป๋งอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าในภาษาไทยเปิ้นก็บ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ ใผจะดัดแป๋งอย่างใดก็ต๋ามใจ๋ หรือจะเปิบหื้อมันเป๋นอี้ อย่างอี้ อี้ อี้ เปิบเป๋นอี้ หันก่อครับ ก็สุดแล้วแต่นะครับ ใผจะทำอย่างใดก็บ่เป๋นอย่างนั้น บ่ว่ากั๋นนะครับ ใผจะดัดแป๋งแบบใจ๊ตั๋วเอี้ยง ตั๋วหนา ตั๋วขีดเส้นใต้ สุดแล้วแต่นะครับ ในส่วนตั๋วผมก็เอาไปจุดประดับไว้อี้นะครับ หื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ กำตี้ผมเขียนไว้อย่างอี้นะครับ หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ฮ้อนอย่างอี้ อี้นะครับ อี้นะครับ อี้ เหย อันนี้เหยนะครับ หันก่อ เหย เปิ้นจะมีไม้กิอยู่นะครับ เหย เหย อันนี้เหยไทยนะครับ หันก่อ ฮ้อนอย่างอี้เหย อ่านไทยแล้ว อ่านได้แล้วนะครับ ลุง ลุง ลุงยัง ลุงละ อันนี้ลุงไทย อา อา อาไทยละ อา น้า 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 น้าเสียงตรีนะครับ น้าเสียงตรีก็เหมือนกับฮ้อนเนี่ยนะ น้า ฮ้อน หันก่อ เต้ากั๋นนะครับ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องไปใส่จุดอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเหตุผลในอย่างตี้จะต้องไปใส่นะครับ มันน้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ย ป้าเนี่ย อันนี้ป้าเนี่ย มีเหตุผลตี้จะต้องดัดแป๋งนะครับ เหมือนกับอี้นะ หันก่อครับ อันบนปู๊นป้านะครับ อันลุ่มนี่ป้า หันก่อ ภาษาไทย ในส่วนตั๋วผมก็จุดประดับไว้นะครับ หื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ กำตี้มีจุดประดับไว้อย่างอี้นี่ เสียงอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ป้า หันก่อครับ เข้า เข้า เข้าก็เหมือนกั๋นนะครับ เข้าก็เสียงโทพิเศษเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ เข้าก็เสียงโทพิเศษเหมือนกั๋น ก็เอาจุดประดับไว้นะครับ ต๋ามแบบฉบับของผม เข้า หันก่อ ถ้าบ่ใส่แล้วครับ บ่ใส่ก็ คนไทยเปิ้นอ่านว่าข้าวนะครับ ข้าว เข้า หันก่อ ภาษาล้านนามันเข้า เข้าก็เอาจุดประดับไว้นี่นะ ต๋ามแบบฉบับของผมนะครับ เข้า โฮงนะครับ โฮง โฮง โฮงยานะครับ โฮงนี่ก็บ่จะเป๋นอย่าง บางครั้งเปิ้นใส่ไม้ก๋งนะครับ บางตี้เปิ้นก็บ่ใส่ไม้ก๋งนะครับ ก็สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่ ผมได้อธิบายไปในเรื่องก๋านใจ๊ไม้ก๋งแล้วนะครับ ว่ามันเรื่องยาวนะ อันนี้ก้อยอู้ก่อนนะครับ ในเรื่องถ้าใผอยากฮู้ก็ถามมานะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ โฮงยานะครับ โฮง โฮงนะครับ ได้ยินเสียงโฮงแล้วก็ต้องตั๋วฮอนกฮูกนะครับ โฮงนะ อันนี้โฮงนะครับ เข้าโฮงยา ยานี่ก็เหมือนกับยังนะครับ ยา อย นะครับ เห็นไหม ถ้าเขียนว่าอย่างนี้เหรอ ถ้าเขียนนี่เหรอ อย่างนี้ก็มาจากกำว่าตั๋วเนี้ยครับ เห็นไหม ญา อันนี้ญานะครับ น้องญา ญานะครับ อันนี้นะ อันนี้ยา ออกเสียงไปทางไทยเห็นไหม ยานะครับ อันนี้ก็เฮาก็จะต้องเอา อย กำกับไว้ยานะครับ ออกเสียงไทยนะครับ อย่างนี้ออกเสียงเมืองนะ ญา ญา อันญา เห็นไหมครับ ท่านก็โปรดเข้าใจ๋ว่าเรื่องชุดยอยักษ์มันเป๋นอย่างอี้นะครับ ท่านจะหลีกเลี่ยงอย่างใดก็ตึงบ่ได้นะครับ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เปิ้นสมัยนั้นเปิ้นเอาตั๋วยืมตั๋วยอยักษ์นี่นะครับ มาเทียบหื้อเป๋นตั๋วยะแล้วนะครับ แล้วก็เอา อย เนี่ยมาเทียบมาเป๋นตั๋วยะนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็จะดิ้นบ่ออกแล้วก็เอาตั๋วคนเฒ่านะครับ ผมเอาตั๋วคนเฒ่านะครับ ยานะครับ ยานะครับ ใจ๊ตั๋ว อย นะครับ เข้าโฮงยา ทึดทึด ทึดทึด ได้ยินเสียงทึดแล้วก็ ทอทหารก็ได้นะครับ มาทึดนะครับ อ๋อ อย่างนี้ก็ทึดแล้วนะครับ เห็นไหม ทึดแล้วนะครับ บ่ต้องไปใส่ไม้ตรีอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปใส่นะครับ อย่างนี้มันก็เสียงตี๋ต๋ายอยู่แล้วนะครับ ทึดทึดนะครับ ทึดทึดสองตั๋วก็ใส่สองตั๋ว เห็นไหม ได้แล้วนะครับ